อุ้ยตัวเนี้ยแหละเหมาะที่สุด อืม ถ้าใส่ชุดเนี้ยนะ ฉันต้องสวยที่สุดในซอยแน่ๆเลย สวยที่สุดสวยที่สุดสวยที่สุด สวยที่สุดสวยที่สุดสวยในซอย อุ้ย ตายแล้ว นัดเพื่อนไว้นะ โอ้ยฉัน โดนด่าแน่ๆเลย
ให้มันได้อย่างนี้ดิ อุ้ยโดน อะไรวะเนี่ย โอ้ยเซ็งเลยว่า จบกันเลยโอ้โหแพ้ละ ไม่น่าเลยเล่นใหม่ได้วะ ทำไมมายมาช้าจังเนี่ย จะกลับบ้านแล้วนะ ยิงไง
มาแล้วจ้า
โอ้โห ตกใจหมด เออว่าแต่คงเส้นคงวาเหมือนเดิมเลยนะไม้ ไม่รอนาน
แน่เลยสิตามภาษาคนมีเวลาช้อปปิ้งกันนะ
อืม
ว่าแต่นายอะ ไปเล่นร้านเกมมาแล้วอะยังไม่พอใจอีกเหรอ
เอาน่ะ
นี่ต้องพกโน้ตบุ๊กมาเล่นอีกเหรอเนี่ย
เออก็มันความสุขของฉันน่ะ นี่เธอมาสายมากๆอ่ะวันนี้คงไม่ได้ซ้อมกันแน่
ไม่เป็นไรหรอกไว้วันหลังก็ได้นะ
ๆเออนี่ได้เจอบอสบ้างปะช่วงเนี้ย
ก็ไม่ค่อยอ่ะพักนี้บอสมันหายหน้าหายตาไปเลยอ่ะ
อืม เฮ้ยนี่มันบ่ายสองแล้วนี่หว่าเราต้องกลับบ้านแล้วเดี๋ยวพ่อว่า
ฉันก็ต้องรีบกลับบ้านเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวไม่เลิศ
อืมโอเค เกี่ยวกันปะ
เกี่ยวเรื่องของฉันอ่ะ
โอเค ไปโอเคกลับบ้านกันดีกว่า
ครับ ยิงเขามากครับ ขอบคุณครับ ฝั่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนั่นบอสนี่
เฮ้ยบอสว่าไง
เอาเฮ้ย เป็นไง
เฮ้ยนี่นายทำอะไรอยู่เนี่ย
ทำงานอยู่
นี่
โอ้โห
แจกใบปลิวเหรอ
เออ
นายขาดผลขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้บอสปิดเทอมทั้งทีแทนที่จะเอาเวลาว่างไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนโอ้โหมาทำงี้น่าเบื่อตายแล้วนายไม่กลัวเพื่อนล้อเหรอว่าบ้านนายขัดสนอะไรเงี้ย
นี่ถ้านายขาดสนนะนะฉันให้ยืมเงินก่อนเอาเปล่า
นี่ถ้าจะมาพูดถากถางอย่างเงี้ย อย่าทักซะเลยจะดีกว่า ฉันแค่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ได้ใช้เวลาไปวันๆเหมือนใครบางคนหรอก ฉันพยายามหาเลี้ยงดูตัวเอง จะได้ไม่ต้องลำบากพ่อแม่
โหพวกคนดีเหลือเกิน
เราว่าเวลาว่างอ่ะไปเล่นเกมดีกว่าเยอะเลย
โชคไปก็ได้
เออไปก่อนนะพ่อคนดีของพ่อแม่
โชคดีโชคดี
โอ้ยทำไงดีอ่ะ
อะไรอ่ะ
เงินมันไม่พออ่ะ
เฮ้ย
ฉันใช้เงินไปกับการช้อปปิ้งเกือบหมดเลยอ่ะ นายพอจะมีใช่ไหมอะ
เฮ้ยเราก็ไม่มีเหมือนกันน่ะ ใช้ไปกับบัตรเติมเงินเกมออนไลน์เกือบหมดแล้วอ่ะ
แล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ยโอ้ย
ไม่เอางี้ไหมเอาตังค์มารวมกันจะจ่ายค่าแท็กซี่อ่ะ
มันจะไปพอที่ไหนเล่า
อ้าวยังไม่กลับกันอีกเหรอ
อ้าวบอส
เออเดี๋ยวฉันกลับแล้วโชคดีโชคดีไป
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป โอ้ใช่ของเรา
เออ
บอสเนี่ยบอส
บอล คือฉันรู้ว่านายอ่ะเป็นคนขยันนะ
บอสบอส ครับครับ
ก็คือว่าตอนเนี้ยฉันใช้เงินไปกับการช้อปปิ้งเกือบหมดแล้วอ่ะก็เลยไม่มีตังค์กลับบ้าน
โอ้ยพวกนายนี่แย่จริงๆเลยนะ โตๆกันแล้วนะเนี่ย อะไรที่มันพอที่จะทำได้ก็ควรจะทำ หัดพึ่งพาตัวเองซะบ้าง
ครับ
ไม่ใช่เอาแต่ใช้เวลาไร้สาระไปวัน
อืม
ๆแย่จริงๆเลยพวกนายเนี่ย
โอ้เออบอสเรา
เอาเอาเอา
เราเข้าใจแล้วบอส
เดี๋ยววันนี้ฉันจะให้ก่อนละกัน แต่อย่าให้มีคราวหน้าอีกนะ
ครับบอสต่อไปนี้เราจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ
อ่ะฉันมีอยู่เท่านี้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
พอไหม
บอสสุดหล่อว่ะ
ครับบอส ขอบใจมากนาย นายเป็นไอดอลของเราเลยอ่ะโอ้โห
ไปไปงั้นเดี๋ยวเราไปแล้วนะ
มาละบ๊ายบาย
โชคดีบ๊ายบาย
แท็กซี่แท็กซี่ แท็กซี่
อ้าว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอมีคำถามมาถามอีกแล้วค่ะ ว่าการพึ่งพาตนเองเนี่ยสำคัญอย่างไร แล้วเพื่อนๆ เคยพึ่งพาตนเองทางด้านไหนบ้าง อ่า เดี๋ยวไปฟังความคิดเห็นกันค่ะ
เวลาปิดเทอมเนี่ยครับก็จะไปทำงานพิเศษเก็บตังค์เพื่อที่จะเอาแบบเป็น ทุนการศึกษาอะไรอย่างนี้ช่วยเหลือพ่อแม่ครับ
อย่างผมก็มีทำงานพิเศษเป็น วี เจ เงินส่วนหนึ่งที่ได้จากการทำ วี เจ เนี่ยก็จะไม่ต้องไปพึ่งพาพ่อแม่ครับผมก็อย่างเช่นค่าเทอมบางส่วนเนี่ยผมก็จะออกเอง
เราจะได้ใช้ชีวิตดำรงชีวิตทุกวันโดยที่ไม่ต้องให้ผู้ปกครองคอยดูแลตลอดเวลาครับ
ตอนช่วงปิดเทอมที่บ้านก็จะแบบเออลงทุนทำธุรกิจบ้างแหละ ให้ตัวเองแบบลองทำงานนู้นทำงานนี้ เวลาเราเหนื่อยแล้วเราได้สิ่งตอบแทนนะมันรู้สึกแบบ
ภูมิใจแน่นอน
ภูมิใจ
ภาคภูมิใจมาก อย่างทำงานบ้านอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปพึ่งพ่อแม่ค่ะเราก็พยายามพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุด
ก็อย่างน้อยก็สักส่วนหนึ่งก็ยังดีอะครับผมทำให้ท่านสบายใจแล้วแบบภาระของท่านก็จะน้อยลง
การทำอะไรด้วยตัวเองครับก็ทำไปเลยครับไม่ต้องกลัวผิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ แต่ให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ
ในอนาคตเราโตไปพ่อแม่ก็คงอยู่กับเราได้ไม่นานเพื่อนๆก็เอออาจจะมีเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตา สุดท้ายเราก็ต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนเราก็ทำงาน ไม่มีใครมาช่วยเราได้จนถึงที่สุดอะค่ะ
มันเหมือนกับเป็นการพิสูจน์ชีวิตเราว่า ถ้าสักวันหนึ่งเราต้องอยู่ตัวคนเดียวจริง ๆ เราต้องทำอะไรจริง ๆ แล้วเราสามารถ ที่จะบริหารชีวิตเราเองได้ไหมอะครับ ก็คิดว่าการพึ่งพาตัวเองเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นครับ